ขอโทษนะคะ คันนี้ผ่อน10,000จริงเหรอคะ
ผ่อน10,000จริงๆครับพี่
โอ้โห ผ่อน10,000 ไม่100,000มาดูคันนี้กันค่ะ
คันนี้นะครับจะเป็น Benz e300 นะครับแล้วก็จะเป็นตัว BlueTEC Hybrid หรือว่าเป็นดีเซลไฮบริดนั่นเองนะครับผ่อน10,000จริง ไมล์น้อยจริงแล้วก็ได้รถประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้
ขอทราบราคาก่อนเลย คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาจากเดิมตอนแรก 539,000 บาทตอนนี้เฉพาะคลิปนี้นะฮะเหลือเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ราคาโดนใจมาก
คันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับไฟหน้าต่างๆนะครับมันเป็นตัวใหม่แล้วเนาะก็จะมีพวกไฟ Daytime Running Light ในโคมแล้วก็เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะครับแล้วก็กระจังหน้าครับจะเป็นกระจังหน้าที่มีโลโก้เป็นดาวลอยนะครับก็จะมีพวกกล้อง360องศารอบคันนะครับออปชั่นถือว่าแน่นๆเลยนะครับแล้วก็รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับดูง่ายๆคันนี้ล้อแม็กซ์สวยๆเลยนะครับ
นี่ ภายในคันนี้ใส่อะไรมาบ้างคะ
คันนี้เรื่องของออปชั่นด้านในนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าออปชั่นเขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า
อืม
พวงมาลัย multifunction 2ฝั่งครบนะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือพวงมาลัยเขาค่อนข้างเบาครับขับขี่ง่ายนะครับแล้วก็พวกแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้มีครบเลยนะครับแล้วก็
อืม
ด้วยความที่เป็นตัว e 3 0 0นะครับก็จะมีเป็นจอที่มีจอ Navigator นะครับแล้วก็เนี่ยดูเรื่องของจอต่างๆดูเรื่องการกินน้ำมันต่างๆแบตเตอรี่ต่างๆนะครับทุกอย่างดูง่ายมากแล้วก็ไมล์100,000
ค่ะ
กิโลแท้ๆเลย
นี่
ประวัติศูนย์ตรงเช็คประวัติศูนย์ได้เลยครับ
คันนี้รถปีอะไรคะ
คันนี้ปี 2014 ครับคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับจาก 539,000 บาทนะครับคลิปวิดีโอนี้เอาไปเลยครับเหลือเพียงแค่ 499,000 บาทนั่นเองครับต่อมาที่ร้านโปรออโต้คาร์ได้เลยนะครับถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับผม
โอ้โห